โอ้ย มีแต่ skin เริ่มต้น ใช้ยังไงก็เบื่อ skin ใหม่ก็แพง ทำยังไงดีเนี่ย ต้องนี่เลย Mello Topup ร้านเติม Valorant เพียงใช้แค่ Riot ID เท่านั้น ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกเพียบ กดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้หรือ แอดไลน์ @mellotopup อย่าลืมนะครับ แอดไลน์ @mellotopup โอเคผมสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมซึ่งในคลิปวิดีโอเนี้ยผมก็จะมาสอนทุกคนนะผม Counter Strafe นะครับผมมันเอาไว้เขาเรียกว่าอะไรเป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งในการยิงนะครับผมทำให้ทุกคนอ่ะสามารถขึ้น rank ได้ง่ายขึ้นนะครับผมถ้าทุกคนรู้เทคนิคนี้นะครับผมคือมันก็น่าจะมีคลิปที่เขาสอนนะครับผม Counter Strafe เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ว่าผมก็จะมาสอนในแบบของผมนะในรูปแบบของผมว่าเวลาผมฝึกยังไงผมเวลาใช้จริงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับโอเคผมอันดับแรกก็ให้เราเข้ามาที่ The Range นะครับผมแล้วก็ให้เรามาตรงหน้าสุดของตรงที่ฝึกตรงนี้นะครับผมแล้วก็ให้เรามากด practice นะครับผมเลือกเป็น practice นะครับด้านล่าง ตอนนี้ให้มีบอทขึ้นมา แต่ก่อนเรายิงบอทนะเดี๋ยวผมจะมาบอกก่อนนะว่า Counter Strafe เนี่ยคืออะไรนะผมก็คือมันเป็นการที่เรานะผม เดินนะเดินแล้วก็หยุดแล้วก็ยิงนะครับผม ซึ่งจังหวะที่เราเดินแล้วหยุดยิงเนี่ยกระสุนแล้วก็มันก็จะไปอยู่ตรงเป้าเป๊ะๆเลยนะผมมันจะไม่ดีดเหมือนเวลาเราเดินยิงอะไรนะ มันจะไม่ดีดแบบนี้นะครับผมถ้าเราเดินแบบไม่หยุดมันก็จะดีดประมาณนี้ แต่ถ้าเราเดินแล้ว Counter Strafe มันก็จะประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ผม มันก็จะกระสุนมันก็จะตรงเป้านะผม ซึ่งวิธีฝึกฝึกสำหรับคนที่ยังไม่เคยฝึกนะผมก็ให้เรามาที่ตรงแผ่นไม้นะผมประมาณแผ่นไม้ตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย ประมาณนี้ประมาณตรงนี้นะให้เราเดินซ้ายขวาแล้วก็หยุดแล้วก็ยิงหยุดยิง นะผมเดี๋ยวผมไปปิดบอท practice ก่อนโอเคมาลงแผ่นไม้นะผมแล้วก็ยิงนะผมเดิน ยิงขวาหยุดยิงนะซ้ายหยุดยิงขวาหยุดยิง นี่ผมให้เรา ยิงให้ได้จุดเดิมๆนะผมประมาณนี้ยิงให้ที่เดิมๆนะประมาณให้มันซ้ำนะ ตอนฝึกแรกๆก็อาจจะมียิงพลาดบ้างนะผมอาจจะพลาดแบบ ยังไงแบบยิงแบบอาจจะแบบยังไม่รู้จังหวะนะผม อาจจะยังไม่รู้จังหวะนะ ซึ่งวิธีที่ละเอียดกว่านั้นนะเดี๋ยวผมจะบอกให้นะก็คือทุกคนเนี่ยเวลาตอนทุกคนกด A นะผมเดินไปทางซ้ายนะกด A ใช่ไหมครับให้เรากดตัว D นะครับผมแล้วก็ยิงนะครับผมนึกออกปะ ดูนะกดตัว A หยุดยิงตอนหยุดนี่คือกดตัว D นะ นี่นะ จังหวะที่เรากดตัว D นะผมให้เรากดคลิกซ้ายนะ มันก็จะ ตรงนะผม ใช้เหมือนกันนะครับก็ตรงข้ามกันนะผม พอเราไปตัว A แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรให้เรากดตัว D เพื่อหยุด ไปตัว D ให้กดตัว A เพื่อหยุดนะแบบนี้ก็หยุดแล้วก็ยิงนะผม ฝึกตรงนี้ไปก่อนนะฝึกไปก่อนนะผมฝึกไปก่อนนะผมฝึกไปก่อน ฝึกฝึกฝึก ฝึกฝึก เนี่ย ประมาณนี้ เนี่ยผมถ้าทุกคนได้ประมาณนี้แล้วก็แสดงว่าทุกคนเนี่ย ใช้เป็นโอเคหลังจากนั้นก็มาประมาณตรงนี้นะประมาณตรงมาเลือกเป็น practice นะครับผมเลือกเป็น practice โอเค หลังจากนั้นเราก็จะมาลองฝึกกับบอทนะในการที่เราจะลองหันเมาส์นะตรงนี้ก็จะใช้เป็นการ tracking ด้วยนะผมหรือถ้าใครยัง tracking ไม่เก่งนะเหมือนเนี่ยเห็นไหมล็อกเป้าที่ตัวศัตรูนะยังไม่เก่งก็ ทำเป็นซ้ายขวาตรงๆก็ได้นะผมแบบนี้นะผมหยุดยิง แบบนี้เห็นไหม พยายามวางเป้าระดับหัวนะผมระดับหัวนะประมาณนี้ พยายามแท็บนะอย่าสเปรย์นะผมอย่ากด control ด้วยนะ มาเลยผม หลังจากทุกคนฝึกแบบนั้นได้แล้วเนี่ยแบบ แม่นแล้วนะก็มาฝึกแบบ อาจจะเดินไปทั่วๆนะผมหันไปนู่นหันไปนี่แล้วก็หยุดยิงนะผมแบบนี้แบบนี้ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ลองแบบเพิ่ม movement นะครับผมแล้วก็ฝึก นะฮะ ส่วนอีกปืนนึงที่อยากให้ฝึกก็คือเป็น Sheriff นะครับผมอันนี้ก็จะฝึก tap แบบ tap เลยนะ ประมาณนี้ นะครับผม ส่วนต่อมาก็ให้เรามาอีกที่หนึ่งอันนี้ก็ใช้เป็นใช้ฝึกได้เหมือนกันนะผมก็คือบอทตรงนี้บอทตรงนี้นะครับผมให้เรามายืนประมาณตรงกำแพงนี้แล้วก็กดโผล่มายิงนะครับผม
Here. Here.
มันเป็นการเหมือน pre-fire เหมือนกันนะ ไม่เป็นไรเล็งไว้ก่อนแล้วก็โผล่ไปยิง Counter Strafe นะครับเดินไปดีแล้วก็ยิง เดินไปดียิงตอนนี้ครับ จากฝั่งนี้ก็ได้นะ อาจจะเพิ่มระยะก็แล้วแต่นะ เนี่ย ประมาณนี้นะครับผม ก็ลองไปฝึกกันได้นะเดี๋ยวผมจะลองเอาไปใช้ใน Deathmatch ให้ดูนะฮะ
Deathmatch.
นี่ผม
Warm up.
พอเข้ามาแล้วแล้วก็เลือกปืนนะครับผมแล้วก็ลอง Counter Strafe ดูในเกมจริงนะ ให้เราเดินนะครับผมเดินแล้วก็หยุดแล้วก็ยิงนะไม่ต้องรีบนะตายก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องสนสกอร์นะค่อยๆเล่นค่อยๆฝึก
Got three. That sucks.
10 kills remaining.
Got ya.
5 kills remaining. One kill remaining.
One more. Come on.
GG ครับผม